เวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบสี่นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังเมรุชั่วคราววัดพระธาตุช้างค้ำวรวิหารอำเภอเมืองน่านจังหวัดน่าน ในการพระราชทานเพลิงศพพระธรรมนันทโสพลมนคุณทาโรซึ่งมรณภาพเนื่องจากเส้นเลือดหัวใจตีบเมื่อวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สิริอายุ แปดสิบแปด ปี พรรษา หกสิบแปด พระธรรมนันทโสพลมนคุณทาโรเดิมชื่อมนนามสกุลบัณฑิตเกิดเมื่อวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า บิดาชื่อจ่าสิบตำรวจเจริญบัณฑิตมารดาชื่อนางคำดีบัณฑิตหลังจากอายุครบ สิบหก ปีได้บรรพชาที่วัดพระธาตุช้างค้ำวรวิหารจากนั้นเมื่ออายุได้ ยี่สิบ ปีจึงได้อุปสมบทในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า สอบได้นักธรรมชั้นตรีโทเอกตามลำดับและสอบได้ปริญญาธรรมสามประโยคอีกทั้งได้รับปริญญาครุศาสตร์บัณฑิตกิตติมศักดิ์ของมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์และได้รับปริญญาพุทธศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตพะเยาปี สองพันห้าร้อยสิบสอง ได้รับแต่งตั้งเป็นเจ้าอาวาสวัดพระธาตุช้างค้ำวรวิหารและเป็นผู้จัดการโรงเรียนนันทบุรีวิทยาพระปริยัติธรรมวัดพระธาตุช้างค้ำวรวิหารโรงเรียนในโครงการพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม เป็นเจ้าคณะจังหวัดน่าน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคหก พระธรรมนันทโสพลนับเป็นพระเถระชั้นผู้ใหญ่ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญด้านอักษรล้านนาไทยพื้นเมืองเหนืออักษรธรรมล้านนาได้รับความเลื่อมใสศรัทธาจากพุทธศาสนิกชนโดยเป็นผู้มีวัดปฏิบัติดีงามและได้สร้างคุณูปการต่อชาวเมืองน่านโดยเฉพาะด้านการศึกษาซึ่งได้จัดหาทุนเพื่อการศึกษาแก่เด็กเยาวชนที่มีฐานะยากจนสงเคราะห์เด็กที่มีปัญหาครอบครัวรวมถึงได้ส่งเสริมการศึกษาทั้งแผนกธรรมบาลีและสามัญศึกษา โดยได้รับพระราชทานสถาปนาสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะชั้นธรรมที่พระธรรมนันทโสพลอีกทั้งยังเป็นพระราชาคณะที่มีอาวุโสโดยสมณศักดิ์สูงที่สุดในจังหวัดน่าน จากนั้นทรงพระดำเนินไปยังพระวิหารหลวงวัดพระธาตุช้างค้ำทรงวางพวงมาลัยทรงจุดธูปเทียนนมัสการบูชาพระเจ้าหลวงเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยขัดสมาธิวัสดุปูนปั้นศิลปะสมัยล้านนาเป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดน่าน วันนี้เวลา ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์เสด็จไปทอดพระเนตรการแสดงคอนเสิร์ตทัพฟ้าคู่ไทยเพื่อชัยพัฒนาครั้งที่ สิบสี่ ณ หอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย ในการนี้ประธานพระวโรกาสให้ผู้บัญชาการทหารอากาศเฝ้าถวายเงินรายได้จากการจัดคอนเสิร์ตทัพฟ้าคู่ไทยเพื่อชัยพัฒนาและประทานเงินดังกล่าวแก่กรรมการและเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนาพร้อมกับประทานของที่ระลึกแก่ผู้สนับสนุนการจัดคอนเสิร์ต คอนเสิร์ตทัพฟ้าคู่ไทยเพื่อชัยพัฒนาเป็นกิจกรรมที่กองทัพอากาศจัดขึ้นเพื่อนำรายได้ทั้งหมดโดยไม่หักค่าใช้จ่ายสนับสนุนการดำเนินงานของมูลนิธิชัยพัฒนาด้วยน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่มีพระราชปณิธานเพื่อการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืนดังพระราชดำรัสที่ว่าตามที่ได้ตั้งชื่อมูลนิธิชัยพัฒนาชัยชนะของการพัฒนานี้มีจุดประสงค์คือความสงบความเจริญความอยู่ดีกินดี คอนเสิร์ตครั้งนี้จัดขึ้นในแนวคิด Happiness Air Force ประกอบด้วยการแสดงภาคแรกได้เชิญบทเพลงพระราชนิพนธ์เพลงไกลกังวลเวนเกิดเป็นไทยตายเพื่อไทยและแผ่นดินของเรามาบรรเลงโดยวงซิมโฟนีออเคสตรากองทัพอากาศรวมทั้งการบรรเลงเดี่ยวฟลุตและการขับร้องโดยนักร้องของวงดุริยางค์กองทัพอากาศและศิลปินที่มีชื่อเสียง การแสดงภาคสองเน้นความผ่อนคลายประกอบการขับร้องเพลงจากศิลปินเพื่อสื่อว่าปีนี้กองทัพอากาศประสบความสำเร็จในการย้ายที่ตั้งโรงเรียนในเรืออากาศจากดอนเมืองไปยังที่ตั้งใหม่ที่อำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีได้รับพระราชทานนามว่าโรงเรียนในเรืออากาศนวมินทกษัตริยาธิราชรวมทั้งครบสามทศวรรษพระมหาธาตุนภเมธนีดลและพระมหาธาตุนภพลภูมิสิริจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งกองทัพอากาศและประชาชนร่วมกันจัดสร้างเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง